พวกหนูจะเอาอะไรกัน ฮะ จะเอาอะไรกัน นั่งเฝ้าแม่จะเอาอะไร ส้มส้ม ส้มส้มจะขออะไร เอาอะไรจากแม่ บอกมาสิ อยากได้อะไร ไม่อยากได้ ไม่อยากได้นั่งเฝ้าอะไรคะ หืม อ่า ไม่อยากได้อยากเฝ้าอะไร ขอความรักจากแม่ แม่ให้ทุกวัน ให้ทุกวันเลย วันละหลายหลายรอบ ไม่ใช่รอบเดียวด้วยหลายรอบ รู้ไหมคะ รู้ไหมลูก เออ แล้วนี่เทาๆอ่ะ เทาๆต้องการอะไร ฮะ เทาๆต้องการอะไร ความรักเหมือนกัน ให้แล้ว ให้ทุกวัน วันละหลายรอบ มานั่งเฝ้าแบบนี้ทุกวัน ถ้าแม่นั่งไม่ได้ เขาต้องนั่งเฝ้าแบบนี้กันทั้งคู่ ทั้งคู่เขาจะต้องนั่งแบบนี้ อืม นั่งเฝ้า เฝ้าแม่แบบนี้ทุกวัน แม่รักพวกหนูนะคะ รักนะ รักนะลูก อืม จับก็ไม่ได้เห็นไหม จับไม่ได้ไม่ให้จับ คุณเขาก็ขอนะ เรียกใหญ่เลย อ่า แม่รักหนู แม่รักหนู อืม แม่รักหนู แต่ส้มๆไม่ค่อยอยากให้จับ จับไม่ค่อยได้ แต่มาขอตลอด อืม นอนข้างๆ นี่ใครอยู่ตรงนี้ จ๊ะเอ โอ้ย เขาสวย เขาสวย โอ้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  แม่ไม่เปิด แม่ไม่เปิด เขาชอบอยู่ในนี้ เขาสวยไปหาหมอมาแล้วนะคะ ดีขึ้นนะคะ นั่งอยู่ในใต้เบาะเนี่ย เปิดขึ้นก็ล้มเลย เห็นแต่หาง <laughs> เขาชอบนอน <laughs> เขาชอบนอนใต้นี้ เขาสวย ชอบนอนใต้นี้ จ๊ะเอ๋ อยู่ใต้นี้เหรอคะ อยู่ใต้นี้เหรอคะลูก อืม คนเก่ง มะลิน้อยอยู่ไหน ไปดูมะลิน้อยสิ มะลิน้อย มาอยู่หลังบ้าน กับป้าน้ำตาล ใช่ไหมลูก มาอยู่หลังบ้าน ป้อนนมเสร็จแล้วมาอยู่หลังบ้านเหรอคะ โอ้ย แม่ป้อนนมให้ เช็ดตัวให้ แม่ไม่อยู่ นอนกับพี่ครีม พี่ครีมก็เอาน้องนอนห่มผ้าให้ นอนกอด ทั้งคืน แม่กลับมา แม่เอานมให้กิน กินนมกินอะไรแล้ว เช็ดตัวให้แล้ว เล่น เล่นสักพักนึงก็หลับ น้องเลี้ยงง่ายมาก เอ้ยหลับสบายเลยเหรอคะลูก เลี้ยงง่ายมากหนูอ่ะหืม แค่หนูได้กินอิ่ม นมก็ไม่ค่อยอยากจะกินนะคะแม่เกียงก็ฝืนป้อนเขา นมแพะนะคะไม่ให้นมแพะ ครับ มาอยู่กับป้าน้ำตาลหลังบ้าน ตอนแรกเห็นมอนนอนมองป้าน้ำตาลเฉยๆพอมาดูทีหลับละ หลับเลยแม่โอ้ยอย่ากัดแม่เจ็บเจ็บเจ็บ แม่เช็ดตัวแล้วสบายตัว เออตัวน้อยๆของแม่เนี่ย แม่ไม่ค่อยมีเวลาได้ดูหนูเต็มที่นะลูกเนาะเพราะว่าพี่ข้าวสวยไม่สบาย นะลูกนะแต่ก็ดูแลหนูทุกอย่างแหละนะลูกนะ ครับครับ ก็เข้ามาเองนี่นา หนูเข้ามาเองเนี่ยเมื่อกี้อ่ะกระโดดขึ้นเข้ากรงเองเลย <laughs> เก่งมากเก่งมากเราอ่ะครับ ครับลูกอยู่ในกรงนั่นแหละนะ ครับแม่รู้แล้วลูกอยู่ในกรงนะ ครับครับลูก แม่รักหนูนะลูกรักข้าวสุกเหมือนกันรักหมดเลยรักทุกคน รักเท่าๆกันนะ หนูเข้ามาในกรงแล้วก็อยู่ในกรงนี่แหละลูกเนาะไปนอนซะปะ นอนซะนะคนเก่งของแม่นะ เอานะครับ อืม <laughs> เสียงน้ำตาลขู่น้องมะลิ น้องมะลิเฉยไม่สนใจ <laughs> น้องมะลิบอกขู่ได้ขู่ไปจะนอน <laughs> แม่ทำผ้าม่านกั้นให้น้ำตาล ทำผ้าม่านกั้นให้น้ำตาลจะได้ไม่มีใครกวนเวลานอนกลางคืน <laughs> มะลิบอก ขู่ได้ขู่ไปหนูไม่สนหนูจะนอน <laughs> เถิบไปอีกนิดนึงหนูจะตกนะคะเดี๋ยวตกนะเถิบอีกนิดนึงมา อึ๊บอุ้ย อืมอึ๊บอืมเดี๋ยวตกนะลูกเออนั่นแหละอุ้ย อ่ะนอนไป คนเก่ง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ